สวัสดีครับวันนี้แอดมิน World Map for You นะครับ แล้วก็แผนที่โลกนะครับ จะมาเล่าเกี่ยวกับ การรวมตัวการเป็นประเทศของ ที่หลายคนรู้จักนะครับ แล้วก็ใฝ่ฝันอยากจะไปนะครับ ก็คือสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับ กว่าจะรวมรัฐกันนะครับ หลายๆ รัฐมารวมกันเนี่ยก็ต้องใช้เวลา นานมากเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจริงๆแล้วสวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นมณฑลเล็กๆนะครับ หลายๆมณฑลนะครับของในเครือโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ อาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์โรมัน Holy Roman Empire นะครับในสมัยในปี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งในขณะนั้นนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นจากสามรัฐนะครับ ก็คือสามเมืองเล็กๆในเทือกเขาเอลป์นะครับ ซึ่งก็มีเมืองมีรัฐโอรินะครับ รัฐสไวนะครับ แล้วก็รัฐอันเดอร์วอร์เดนนะครับ ซึ่งเป็นรัฐเล็กๆนะครับ อยู่ในแถวเทือกเขาเอลป์นะครับ ก็เป็นรัฐที่อยู่ในภายใต้การดูแลของอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง นะครับ ซึ่งณขณะนั้นนะครับ ราชวงศ์ฮัมบูร์กนะครับ ซึ่งเป็นราชวงศ์ของ รัฐออสเตรียนะครับ ซึ่งเป็นรัฐใหญ่นะครับของโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และครอบครอง มงกุฎ ของอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ และเป็นกษัตริย์จักรพรรดิของออสเตรียนะครับ อาณาจักรออสเตรียด้วยนะครับ ได้ครอบครองดินแดนนี้รวมไปถึงสามมณฑลที่ว่านี้ด้วยนะครับ ซึ่งสามมณฑลนี้นะครับก็พยายามรวมตัวกันเพื่อ ต่อต้านนะครับการอยู่ในอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดยมีการเซ็นสัญญานะครับ ในส่วนของสาม รัฐนี้นะครับเซ็นสัญญารัฐรีนะครับ ตั้งชื่อรวมสหพันธรัฐสวิสนะครับขึ้นมานะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับในปี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็คือยัง ถือว่ายังไม่ออกจากโรมันอันศักดิ์สิทธิ์อย่าง สมบูรณ์นะครับ เพราะว่ายังมีสงครามกันอยู่นะครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะครับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ ในส่วนของสามรัฐนี้นะครับก็พยายามทำสงครามมานะครับ เรื่อยๆนะครับกับราชวงศ์ฮัมบูร์กนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ ซึ่งต่อมาก็มีรัฐต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อเข้าร่วมเป็น สหพันธรัฐนะครับ ตอนนั้นก็เรียกว่าสมาพันธรัฐนะครับ ซึ่งก็มีเมืองซูริกนะครับ รัฐซูริกที่ชื่อดังเนี่ยแหละครับ โลเซนนะครับ การุสนะครับ ซุก และก็เบิร์นนะครับ ก็ได้รวมเป็นสหพันธรัฐรวมแล้วก็เป็นแปดมณฑลนะครับ จนในที่สุดนะครับ ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม ก็มีรัฐในสมาพันธ์รัฐสวิสเพิ่มขึ้นเป็น สิบสาม มณฑล อันนี้ยังอยู่ใน โรมันศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ เพราะว่าการต่อต้านยังไม่เป็นเอกราชอย่างสมบูรณ์นะครับ จนในที่สุดนะครับ การก่อเกิดนะครับของสวิตเซอร์แลนด์ก็กำลังเริ่มขึ้นนะครับ เมื่อในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด นะครับ ทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ในมาสมาพันธ์รัฐสวิตเซอร์แลนด์ได้เข้าร่วมสงคราม ที่เป็นสงคราม สามสิบ ปีนะครับ เป็นสงครามใน รัฐของเครือรัฐนะครับ Holy Roman Empire นะครับ ซึ่งก็คือมีรัฐต่างๆใน อาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งมี บางส่วนนะครับ โดยเฉพาะทางตอนเหนือนะครับ ตั้งแต่เยอรมันตอนตอนเหนือนะครับ มีเกิดนิกายโปรเตสแตนต์ขึ้นมานะครับ มีความเชื่อนะครับ ในเรื่องของโปรเตสแตนต์นะครับ ก็ทำให้ รัฐต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ ทำสงครามนะครับ เมื่ออุดมการณ์ความคิดไม่เหมือนกันก็ สงครามเพื่อ แยกตัวเองเป็นเอกราชนะครับ ออกจากโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งโดยหลักของ อาณาจักรโรมันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เป็น โรมันคาทอลิกนะครับ คริสเตียนโรมันคาทอลิกนะครับ ทำให้เกิดสงคราม สามสิบ ปีนะครับ โดยการนำของ เยอรมันนะครับ ทางตอนเหนือนะครับ ปรัสเซียนะครับ แล้วก็เมืองอื่นๆนะครับ เพื่อต่อต้านอำนาจของออสเตรียนะครับ ซึ่งออสเตรียก็เป็นราชวงศ์ฮัมบูร์กนั่นเองนะครับ ในขณะนั้นนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นการจุดเริ่มต้นของการประกาศเอกราชอย่างสมบูรณ์แบบของสมาพันธ์สวิตเซอร์แลนด์เพราะเข้าร่วมด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วสงครามจบลงด้วย การสนธิสัญญาและเวสต์ฟาเลียนะครับ ปรากฏว่า สมาพันธ์รัฐสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้เป็นเอกราชอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด นะครับ สมาพันธ์รัฐสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้เป็นเอกราชนะครับ ต่อมาในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะครับ ก็มีการประชุมนะครับเป็นประชุมคองเกรสนะครับ แห่งเวียนนานะครับ ซึ่งก็เป็นการประชุมเพื่อให้สมาพันธ์รัฐสวิสนะครับ รับมณฑลเพิ่มขึ้นอีกสามรัฐนะครับ ก็เป็นประเทศ แล้วก็รัฐ การประชุมดังกล่าวนะก็ประกาศเป็นประเทศกลางนะครับ ทางการเมืองนะไม่ว่าสงครามจะเป็นยังไงสวิตเซอร์แลนด์จะอยู่เป็นกลางนั่นเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นประเทศกลางทางการเมืองที่จะไม่ยุ่งกับสงครามนะครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะครับ สมาพันธ์รัฐสวิสก็ประกอบด้วยรัฐทั้งหมด ยี่สิบหก รัฐตามรัฐธรรมนูญนะครับใน แล้วก็มีกรุงเบิร์นนะครับ ซึ่งเป็นรัฐเบิร์นเนี่ยเป็นเมืองหลวงนะครับ แล้วก็ในเนื่องจากนะครับสมาพันธ์สวิสนะครับเป็นรัฐย่อยๆนะครับ ซึ่งอยู่ในโรมัน อันศักดิ์สิทธิ์มาหลาย ก็เรามาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ พอประกาศเอกราชมานะครับ พื้นฐานของพวกเขามี ภาษานะครับแตกต่างกันนะครับ ในที่สุดนะครับก็มีภาษาราชการใช้ทั้งสามภาษาเลยนะครับ ก็คือชนเยอรมันนะครับที่อยู่เป็น ในสวิตเนี่ยก็ใช้ภาษาเยอรมันไปนะครับ หรือเฟรนช์ก็ภาษาฝรั่งเศสไป รวมถึงอิตาลีด้วยนะครับ ก็เป็นภาษา ที่ใช้อยู่เป็นภาษาราชการนะครับของรัฐสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ กว่าจะได้เป็นเอกราชมาก็ทำสงครามนะครับ แล้วก็ปกป้องดินแดนของตัวเอง แล้วก็มีการขยายตัวรับเมืองอื่นๆนะครับรัฐอื่นๆเข้ามาเป็นจนสุดท้าย ยี่สิบหก รัฐนะครับ แล้วก็ เป็นต้นแบบของสมาพันธ์รัฐสวิสนั่นเองนะครับ ก็ถ้าหากใครได้ไปสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ไปเที่ยวก็คง ต้องไปดูนะครับ ความเป็นมานะครับ เขาอาจจะ มีพิพิธภัณฑ์นะที่ไปดูแล้วก็ ไปเที่ยวนะครับเทือกเขาเอลป์นะครับ ดินแดนที่เริ่มต้นของการเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ใจกลางของยุโรปนั่นเองนะครับ ก็สำหรับผมก็จะมีเรื่องเล่าเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับ